เจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ครับสำหรับเมื่อวานต้องกราบขออภัยงามๆครับไม่เป็นไปตามอย่างที่คาดอีกแล้วครับช่องนี้หรือว่าจะเป็นช่อง ชาวสวนหรือเปล่าครับโอ้โหสวนเมื่อไหร่รวยตลอดครับต้องขออภัยจริงๆครับถ้าใครสวนผมเมื่อวานต้องบอกว่ารวยครับวันนี้ครับไม่อยากให้ทุกคนสวนครับวันนี้จะกลับมาแก้ตัวใหม่อีกหนึ่งวันครับเมื่อวานครับคู่แรกครับเอสโตริลเจอกับเบลวิสตาคู่นี้ให้อยู่ที่ราคาเสมอเบลวิสตาทีมเยือนครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ครับสุดท้ายโดนใบแดงครับพลิกมาแพ้สองประตูต่อหนึ่งเสียไปเต็มๆครับคู่แรกครับคู่ที่สองครับเดนฮาร์กเจอกับโกเฮดอีเกิลคู่นี้ให้รองเดนฮาร์กที่ราคาครึ่งลูกครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับยังพอทนครับคู่ที่สองกินเต็มไปครับคู่ที่สามครับทเวนเต้เจอกับอาแจกคู่นี้ให้รองทเวนเต้เจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกสุดท้ายแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเสียไปเต็มๆครับในหน้า YouTube เมื่อวานสามคู่ครับเสียเต็มสองคู่ครับกินเต็มหนึ่งคู่ขออภัยด้วยจริงๆครับตัว วี ไอ พี ไม่ต้องพูดถึงเละอีกแล้วครับสำหรับเมื่อวานครับคาซาเปียครับเจอกับนาซีอองนาวคู่นี้ให้ต่อคาซาเปียที่ราคาหนึ่งลูกครับเสมอ สองสอง ครับเสียไปเต็มๆครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับเมื่อวานครับ วันนี้ครับอย่างที่บอกครับกลับมาแก้ตัวใหม่อีกหนึ่งวันครับขออีกสักทีครับต้องเอาคืนให้ได้ครับวันนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างอาแซกอักมาพบกับเอ็กเซลซิเออร์เป็นฟุตบอล เอลีดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์ครับเตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับอาแซกอักมาเจ้าบ้านครับอันดับสองของตารางคะแนนครับยี่สิบนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสี่สิบเอ็ดคะแนนครับสำหรับเอ็กเซลซิเออร์ทีมเยือนวันนี้ครับอันดับสิบสี่ของตารางคะแนนครับยี่สิบนัดที่ผ่านมาพวกเขามียี่สิบคะแนนครับผลงานนัดที่ผ่านมาของอาแซกอักมานัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับอูเทคไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับ เอ็กเซลซิเออร์ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับ อาร์ เค ซี วาไว้ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอาแซกอักมาที่ถล่มไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับราคาวันนี้แน่นอนครับเป็นอาแซกอักมาเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสองครับเป้าหมายของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ต่างกันครับอาแซกอักมาตอนนี้ครับทำไปทำมามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เฉยเลยครับสำหรับวันนี้ถ้าเก็บสามคะแนนได้พวกเขาจะขึ้นไปอยู่จ่าฝูงของตารางคะแนนทันทีครับเพราะเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมทีมจ่าฝูงของตารางคะแนนตอนนี้ลงเตะวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ครับพวกเขาครับ ต้องเก็บสามคะแนนให้ได้ครับอาแซกอักมาเพื่อกดดันเฟเยนูร์ดครับสำหรับเอ็กเซลซิเออร์เองก็เช่นกันครับต้องการแต้มเหลือเกินครับตอนนี้พวกเขายังไม่ปลอดภัยครับคะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่สี่คะแนนครับถือว่ายังหายใจหายคอไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับสำหรับทีมยังเอ็กเซลซิเออร์ครับอีกทีมหนึ่งลุ้นแชมป์ครับอีกทีมหนึ่งลุ้นหนีตายครับสำหรับบอลวันนี้ผมมองแล้วครับอาแซกอักมาในบ้านเหนือกว่าเยอะครับฟอร์มช่วงหลังก็ดูดีกว่าครับถึงแม้จะหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับแต่วันนี้ครับเจอกับทีมหนีตกชั้นอย่างเอ็กเซลซิเออร์มองนะครับ สามแต้มของพวกเขาไม่น่าจะพลาดไปไหนครับหนึ่งลูกมีแน่นอนครับสำหรับอาแซกอักมาครับแค่รอเม็ดสองเท่านั้นเองครับบอลราคาแบบนี้ครับไม่มีอะไรยากครับสำหรับคู่นี้อาแซกอักมาเหนือกว่าเยอะมากครับ คู่นี้คู่แรกครับเราไปลุ้นไปสองกันยาวๆกับอาเซกอักมาครับสำหรับคู่นี้คู่แรกไปเลยครับที่อาเซกอักมาต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสองครับเราไปต่อกันคู่ที่สองของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างขับบูธพบกับยูนิยงแซงเกลลุดเป็นการเจอกันในฟุตบอลจูปิเลลีกของเบลเยียมครับหรือลีกสูงสุดของเบลเยียมนั่นเองครับเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับสำหรับขับบูธครับอันดับสี่ของตารางคะแนนตอนนี้ครับยี่สิบสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขามีสี่สิบเอ็ดคะแนนครับสำหรับยูนิยงแซงเกลลุดครับทีมเยือนวันนี้ครับรองจ่าฝูงของตารางคะแนนครับอันดับสองของตารางคะแนนครับยี่สิบสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขามีห้าสิบห้าคะแนนครับสำหรับขับบูธครับผลงานนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปเสมอกับรอยัลอันเวฟได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับยูนิยงแซงเกลลุดนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านถล่มสุดเตวาลแกมไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับกินกันไม่ลงครับสำหรับ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นขับบุตรเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับสูสีกันเหลือเกินครับเจอกันวันนี้ครับขับบูธเองช่วงหลังต้องบอกว่าชนะใครไม่เป็น ต้องบอกว่าชนะใครยากเหลือเกินครับโอ้โหในฟุตบอลลีกของพวกเขาช่วงเจ็ดนัดหลังสุดพวกเขาชนะแค่นัดเดียวครับหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับสำหรับขับบูธครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าพวกเขาเสมอต้นเสมอปลายจริงๆครับสำหรับขับบูธครับมีแต่เสมอครับสำหรับยูนิยงแซงเกลลูครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับฟอร์มช่วงหลังของพวกเขากำลังติดลมบนแล้วครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขาไม่รู้จักคำว่าแพ้เลยครับชนะไปถึงเก้านัดครับสะดุดเสมอแค่หนึ่งนัดครับวันนี้ครับมาเยือนขับบูธความมั่นใจโอ้โหต้องบอกว่าเกินร้อยครับขับบูธเองช่วงหลังครับอย่างที่รู้ๆกันครับโอ้ฟอร์มต้องบอกว่า drop ไปเยอะครับหายไปเยอะครับผิดไปจากทีมเดิมเยอะครับขับบูธครับไม่รู้ไปทำอะไรมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาสำหรับคู่นี้ผมมองครับยูนิยงแซงเกลลุดไม่น่าจะแพ้ครับทีมเยือนวันนี้ฟอร์มกำลังดีครับเล่นกับใครก็ยิงได้เยอะครับเล่นกับใครก็เหนียวแน่ครับเสียประตูน้อยครับสำหรับคู่นี้ครับถือหางทีมเยือนครับฟุตบอลใกล้เคียงกันฟุตบอล ทันกันแบบนี้ถือหางบอลรองครับยังไงก็ดูมีโอกาสมากกว่าครับสำหรับคู่นี้ให้ไปเลยครับยูนิยงแซงเกลลุดทีมเยือนครับรองที่ราคาปอปาครับเราไปต่อกันคู่ที่สามของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างคาดิสพบกับคิโลนาเป็นการเจอกันในฟุตบอลลาลิก้าสเปนเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับคาดิสเจ้าบ้านครับอันดับสิบแปดของตารางคะแนนครับยี่สิบนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบเก้าคะแนนครับสำหรับคิโรนาทีมเยือนครับอันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนยี่สิบนัดที่ผ่านมาพวกเขามียี่สิบสี่คะแนนครับสำหรับคาดิสครับ นัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับแอดบิลเบลสี่ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคิโรนาครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านชนะบาเลนเซียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับกินกันไม่ลงครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดราคาวันนี้ครับเปิดมาเป็นคิโรนาทีมเยือนที่ราคาเสมอครับราคาวัดใจอีกแล้วครับราคาคู่นี้ใครยิงได้ ก็กินไปเลยครับก็รับซับกันไปเลยครับสำหรับคู่นี้ง่ายๆครับทีมไหนชนะก็คือกินไปเลยครับไม่มีอะไรมากครับถ้าเสมอก็เจ้ากันไปครับสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังกระท่อนกระแท่นด้วยกันทั้งคู่ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เป็นสองทีมที่ต้องบอกว่าเวลาเล่นเป็นทีมเยือนเมื่อไหร่มัก มักจะทำผลงานไม่ดีครับออกนอกบ้านเมื่อไหร่เป๋ตลอดครับสำหรับคู่นี้ครับวันนี้คาดิฟอยู่ในบ้านพวกเขาต้องการแต้มเหลือเกินครับตอนนี้พวกเขาคะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่หนึ่งคะแนนวันนี้จำเป็นต้องเก็บคะแนนให้ได้เพื่อต่อลมของหายใจของพวกเขาเพื่อลาลิก้าสเปนครับลีกสูงสุดของพวกเขาวันนี้ครับเล่นในบ้านพวกเขาเอาแน่นอนครับยังไงก็ต้องเอาครับคิโรนาเองทีมเยือนก็เอาเหมือนกันครับ พวกเขาครับมียี่สิบสี่คะแนนคะแนนยังไม่ห่างจากโซนตกชั้นเยอะมากห่างแค่ห้าคะแนนถือว่ายังไม่ปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ผมบอกเลยครับ ฟุตบอลคู่นี้ครับ คาดิสครับ วันนี้ครับหลังพิงฝาครับยังไงก็ต้องเอาครับคิโลนาครับเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีครับเท่าไหร่ครับทั้งสองทีมนะครับพูดง่ายๆครับเล่นนอกบ้านเมื่อไหร่มักจะจบลงด้วยผลพ่ายแพ้ตลอดไม่แพ้ก็เสมอครับชนะใครยากครับเวลาเล่นเป็นทีมเยือนครับสำหรับคู่นี้ผมมองแล้วครับคู่นี้ครับคาดิสเล่นในบ้านไม่น่าจะแพ้ครับคิโลน่านอกบ้านไม่ดีเท่าไหร่ครับสำหรับคู่นี้บอลราคาเสมอถือหางเจ้าบ้านไว้ก่อนครับน่าจะอุ่นใจกว่าครับสำหรับคู่นี้คู่ที่สามให้ไปเลยครับราคาเสมอที่คาดิสเจ้าบ้านครับสำหรับวันนี้ในหน้า YouTube สาม คู่จัดไปเน้นๆครับคู่แรกครับอาร์เซกอักมาเจอกับ เอ็กเซลซิเออร์ คู่นี้ให้ต่ออาร์เซกอักมาเจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งควบสองครับคู่ที่สองครับขับบูธเจอกับยูนิยงเซงเกลลุดคู่นี้ให้รองยูนิยงเซงเกลลุดที่ราคาปอปาครับคู่ที่สามครับคาดิสเจอกับคิโรนาคู่นี้ให้รองคาดิสที่ราคาเสมอครับสำหรับวันนี้ครับตัว วี ไอ พี จัดให้แน่นอนครับเป็นการเจอกันระหว่างนีซพบกับอาชักซิโอเป็นการเจอกันในลีกเอิงฝรั่งเศสครับเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราสำหรับ คู่นี้ใครอยากได้บทสรุปบทวิเคราะห์มาตามผมที่ ไลน์ แอดนี้ได้เลยครับอาจจะมีบ้างครับกระท่อนกระแท่นครับ ฟอร์มช่วงนี้ครับอาจจะโดนบ้างครับแต่วันนี้ผมมั่นใจแล้วความมั่นใจครับ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ต้องเอาคืนให้ได้ครับทบต้นทบดอกครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยการกดไลค์กดกด subscribe กดติดตามครับให้กำลังใจกันด้วยครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ เชียร์บอลดูบอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับคนคลั่งบอลครับ